ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทาง จะถึงที่หมายต้องเดินเอง พราหมณ์คนหนึ่งเดินเข้ามาถามพระผู้มีพระภาคว่า เมื่อพระองค์กล่าวสอนพระสาวกของพระองค์ทุกรูปจะบรรลุนิพพานกันหมดเลยหรือไม่พระเจ้าค่ะ พราหมณ์เอ๋ย ถึงแม้ตถาคตจะสอนสั่งอย่างไร แต่ก็มีน้อยคนนักที่จะได้บรรลุนิพพาน นี่ขนาดว่าพระพุทธองค์ยังคงสอนสั่งอยู่ร่ำไป คำสอนของพระองค์ก็ยังอยู่ แต่อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ยังไม่บรรลุนิพพานเล่าขอรับ เอาล่ะพราหมณ์ ถ้าอย่างนั้นตถาคตจะถาม ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเส้นทางไปสู่เมืองราชคฤห์ใช่หรือไม่ และถ้าหากว่ามีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถามทางแก่ท่าน ท่านจะบอกทางแก่ชายคนนั้นได้หรือไม่ ได้สิขอรับท่าน ทางไปเมืองราชคฤห์ให้ไปทางทิศตะวันออก จะเดินทางผ่านเมืองพาราณสี และจะผ่านเมืองคยา จากนั้นก็จะถึงเมืองราชคฤห์ ระหว่างทางจะผ่านสวนและป่าไม้ จะเจอบ้านชื่อนู้นและเห็นนิคมชื่อนี้ แล้วกระทั่งท่านบอกทาง พร่ำสอนพร่ำชี้ ท่านคิดว่าจะมีสักกี่คนที่ไปถูก บางคนก็ยังไปผิดทาง บางคนก็ไปถึงเมืองราชคฤห์ได้อย่างถูกต้อง พราหมณ์เอ๋ย แม้ว่าเมืองราชคฤห์ก็ยังอยู่ คนบอกทางก็ยังบอกอยู่ แต่ทำไมชายคนหนึ่งกลับหลงทาง แต่อีกคนหนึ่งกลับไปถูกทาง พราหมณ์คิดว่าเหตุผลมันคืออะไรเล่า ฉันใดก็ฉันนั้นแหละ พระนิพพานก็ยังอยู่ สอนไปสู่พระนิพพานก็ยังอยู่ ตถาคตผู้บอกทางก็ยังบอกอยู่ แต่เรื่องนี้ตถาคตจะทำอย่างไรได้เล่า เพราะตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ใครอยากถึงที่หมายต้องเดินด้วยตัวเอง